สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเป็นไงบ้างคะ สังเกตคำที่มีอักษรหอนำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆสังเกตได้เด็กๆก็จะอ่านได้นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆอ่านอักษรหอนำนะคะ การอ่านอักษรหอนำนั้น เราจะอ่านเรียงพยัญชนะตั้งแต่พยัญชนะต้นนะคะ แล้วก็สระตัวสะกดวรรณยุกต์นะคะ แล้วก็รวมคำให้ออกมาเป็นเสียง เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการอ่านอักษรหอนำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
อ่านสะกดคำอักษรนำ ใหญ่ หอ ยอ ไอ ใหญ่ ไม้เอก ใหญ่ เหงื่อ หอ งอ เอือ เหงือ ไม้เอก เหงื่อ หนาว หอ นอ อา วอ หนาว หมอน หอ มอ อ นอ หมอน หลับ หอ ลอ อะ บอ หลับ หยวก หอ ยอ อัว กอ หยวก หรู หรา หอ รอ อู หรู หอ รอ อา หรา หรู หรา ไหว้ หอ วอ ไอ ไหว ไหวไม้โท ไหว้
เป็นไงคะเด็กๆ อ่านยากไหมคะ เราสะกดคำอ่านไปเรื่อยๆ เห็นคำใหม่ เราฝึกอ่านไปเรื่อยๆ เราจะคล่องเองนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างการใช้คำค่ะ ไปกันค่ะ
ตัวอย่างการใช้คำในประโยค เก่งใหญ่เป็นเพื่อนกับเก่งเล็ก ฉันเล่นกีฬาแล้วมีเหงื่อ วันนี้อากาศหนาวมาก ห้องนอนมีหมอนสองใบ เด็กๆควรนอนหลับวันละแปดชั่วโมง หยวกกล้วยนำมาทำอาหารได้ บ้านฉันหรูหรามาก การไหว้คือมารยาทไทย
เด็กๆ คะนำคำที่เราเรียนไปใช้ร่วมกับประโยค ไปใช้ในชีวิตประจำวัน จะทำให้เด็กๆ ใช้ประโยคได้อย่างถูกต้องนะคะ วันนี้ครูไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ